อันนี้เล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะ เหมือนเมื่อก่อนนะครับ งานที่รักมาแล้วเนี่ยนะครับ มาทำ eBay โอ้ทำงานทั้งวันเหนื่อยมากอะแต่ได้รายได้นิดเดียว มันไม่เป็นตามที่เราหวังอะมันไม่เป็นตามที่เราคาดอะตอนที่เราคาดหวังตอนโอ้ยถ้าเกิดกูออกไปทำจริงจังนะโอ้แม่งโคตรรายได้มันต้องโคตรเยอะขนาดกว่าอันนี้แน่นอน แต่คุณรู้ไหมว่า เวลาที่เราทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว สมองคุณจะสับสนวุ่นวาย แล้วก็มันเหมือนมีอะไรที่แบบว่ามาบีบรัดคุณว่าเอ้ยมันต้องรีบเสร็จนะ มันต้องอันนี้นะต้องมันเดี๋ยวมีงานใหม่รอนะ ต้องมีอันนั้นทำต่อนะ มันจะดูวุ่นวายหมด หลังๆก็เริ่มดูคนที่เขาแบบเขาอ่านหนังสือของคนที่เขารวยขึ้นเขาประสบความสำเร็จเขาทำงานกันยังไงวะทำไมเขารวยได้ เหมือนเราจะเห็นนะครับ คนที่รวยระดับโลก เหมือนเขาไม่ได้ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเห็นข่าวเขาไปทำการกุศลอีกไปบริจาคอีกแล้วเขาเอาเวลาไหนไปทำอ่ะบางทีเรานั่งคิดเฮ้ยเขาเอาเวลาไหนไปทำตรงนั้นวะน่ะอะไรแบบเนี้ยแต่เขารวยขึ้นนะเพราะเขาเลือกงานทำไงงานอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญเนี่ยนะครับของบริษัทหรือของที่เขาต้องเขาจะเอาทำเอง ส่วนงานการจัดการต่างอื่น เขาจ้างคนอื่นทำแทนเล็กๆน้อยๆอะไรคือประมาณว่าเฮ้ยมึงอย่าไปนั่งเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ให้คนอื่นเขาทำซะให้คนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทำซะ